สวัสดี
ไปหวัดดีงั้นเลยสวัสดีครับสิ ลิเกนักเลงวะเนี่ย ไอ้นี่สวัสดีแห้งจัง
พี่ รีบกลับไปนั่งไอ้นี่เขาลงไม่ดีแล้ว
เอาเก็บก่อนเก็บ
เฮ้ยแต่ทุกวันนี้นะชบามาหามึงทุกวันเลยเพื่อน
ชบา
มาไม่เว้นแต่ละวันเลย
นั่นแหละกุ้มใจเรื่องของชบา
แต่มึงไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่ได้มาหามึงมาหากู
มาหาใครมั่นใจเหรอ
มาหากูเออ
เฮ้ยถ้าชบารักมึงจึงเปิดทางให้เลย เพราะว่า
เมื่อไหร่มาบอกทางเลยอ่ะ
ฉันชบาเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
เอ้า ฉันมาทุกวันก็จริงอ่ะ
แล้ว
แล้วฉันก็เขินทุกครั้งเลยอ่ะ
อุ้ยไม่ต้องเขินมาวันนี้บอกความในใจไปเลย
บอกความในใจเหรอ
มัวแต่ไม่พูดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้สักที
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างในหรือเปล่าสิ
ไม่รู้ว่าลองเข้าไปสิ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูเนาะถ้าเจอปุ๊บบอกรักเขาเลย
เข้าไปเลย เอาเลย
เอาเลย ค่อยๆเข้าไป
เออมันบอกมึงอะเข้ามาเลย
ไปเข้าไปเลย
นี่ ถ้าเกิดชบามา ถ้าเกิดรักเองจริงที่เปิดทางให้เพราะว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ใจเอ๋
จับไข่
จับจังก็เก็บตังค์แม่งไอ้หนู ผู้หญิงมาแล้วทำไงลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
แลบลิ้นไม่หยุดเลยอะ
มึงโดนหลานกูแดกแน่
มึงนี่สอนดีได้
มัน
แหม
เลย
สอนแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
นี่เดี๋ยว ชบา
จ๋า
สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาแล้วมิลงมังล่างเลย
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มาอะไร
ลิเกเขาเล่นกันยืนมองอะไรเนี่ย
ลม
นมใครนมใคร
อะไร
ไม่ต้องถามหรอกกูก็มองมันนั่นแหละ
มึงนี่ช่วย
คน
ไม่ยืนแอคด้วย
นี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรจ๊ะ พายุ ฮะ อะไรนะ พายุ พายุ
โอ้ยชัดด้วย
ไอ้อะไร
กลับบ้านด้วย
เฮ้ยดูไปก่อนเดี๋ยวกูเอาของเล่นไปเก็บ
เด็กเด็กไม่รู้เรื่อง ประยุทธ์อเนกลาภมานี่วันนี้ลงมา
อ๋ออเนก
ลงมาข้างล่างก่อน
ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะเราอ่ะ
แล้ววันนี้พูดเยอะไปด้วยนะ
พี่จ๋า
ชบา
จ๋า
สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาในบ้าน ถ้าเป็นคนอื่นชบาจะเสียหายได้
ทำไมหรอ
ดีนะว่าเป็นพี่เนี่ยชบาเป็นสาวเป็นแซ่เข้ามาแบบนี้มันน่าเกลียด
ฉันก็มาหาพี่ทุกวันน่ะทำไมอ่ะฉันมาหาพี่เนี่ยพี่เนี่ยทำ
อะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อแหมพี่เนท
อ๋อแหมพี่เน
แหมบีเอ็ม
แหมบีเอ็มอ่ะ
แหมไม่มีดังเลยนะ
แหมไม่มีร่างเลยนะ
เออเขาว่าเราแหละลูก
หนูเหรอ หนูใช่ไหม
อย่าไปยุ่งกับเขาลูก
นี่
พี่จ๋า
ชบามีอะไรอ่ะ
จะมีอะไรล่ะก็ฉันก็มีเรื่องอึดอัดตันใจก็อยากจะบอกกับพี่อ่ะ ไปเลย
ออกมาหาพี่เรื่องอึดอัด
ใช่
มันเป็นเรื่องอะไรอ่ะฮะ
ก็มีก็ฉันอยากจะถามพี่ไง ว่าฉันเนี่ยชบา ใหญ่หรือยังอ่ะ
ใหญ่หรือยัง
อันนี้มึงก็ต้องเปิดให้พวกกูดูแล้วนะ
เฮ้ย
เอ้ย
หมายถึงร่างกายและสัดส่วนไงอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
อะไรหมายถึงอะไรเนี่ย
รูปร่างฉันไง
ตัวใหญ่คือโตหรือยัง
โตแล้ว
ใช่โตหรือยังจ้ะ
เป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วก็
ตื่นเต้น
ทำไมอ่ะ
แล้วฉันก็อยากจะถามพี่อะว่าฉันน่ะพอจะมีไอ้นั่นได้หรือยังอะ
บ้าเขาก็มีกันตั้งแต่เกิดแล้ว
เฮ้ย มึงนึกถึงอะไร
อะไร
มันหมายถึงอะไรล่ะ
ไอ้นั่นอะไรชบาพูดน่าเกลียดไอ้นี่ก็คิดไปไกลอีก
บอกไปเลยหมายถึงแฟนอะ
อ๋อ
อ๋อไอ้คือหมายถึงคนรักมีแฟน
แฟนอะ
นี่ ก็โตเป็นสาวแล้วนะก็สมควรจะมีแฟนมีคนรักแล้วไปชอบใครเขาล่ะฮะ
จริงเหรอ อุ้ยฉันก็ชอบนี่แอบรักผู้ชายเขาอยู่คนนึงอะอยู่ใกล้ๆฉันนี่แหละ
ฮะ อยู่แถวนี้ด้วย
อยู่แถวๆนี้เหรอ
แล้วพี่รู้จักไหม
รู้จักดีเลย
เฮ้ย ถ้าเป็นมึงเนี่ยกูว่าได้เลยนะ
หรือมันจะชอบเรา
ถ้าชอบมึงกูเปิดทางให้เลย
เอางั้นสิ
เออกูเปิดทางให้
ได้
ชบาแล้วบอกได้ไหมว่าเขาชื่ออะไรจะได้เป็นพ่อสื่อให้
บอกได้ใช่ไหมอ่ะ
ฮะถ้าไม่กล้าบอกก็ชี้ก็ได้
แต่ฉันไม่กล้าสิเขาเขินอ่ะ
อายนะสิ ที่อยู่แถวนี้นะ
อยู่แถวนี้
อ่ะงั้นชบาชี้มา
ให้ฉันชี้เหรอ
อ่ะคนไหน
ได้เดี๋ยวฉันชี้เลยนะพี่คอยดูนะฉันชี้นะตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยตุ๊ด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 นั่นพี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
อ่ะชี้มาเลยชี้มา ไล่มา เฮ้ย ชอบไปมือปีอ่ะ
ไว้ ไม่เอาเลยมือปีอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ไม่ชอบหรอกวันๆมันมั่วแต่ลูปี
อย่าไปชอบงานไหว้ครูมันก็ไม่ค่อยมา มันบอกมันไหว้เยอะแล้ว
เอาไหว้เยอะแล้ว
ครูแม่งเยอะไอเนี่ย
ว่าแต่ไปไหว้หรือไปคุ้นครู
เออไปไล่มา
ตรงนู้นด้วยพี่ตรงนั้น เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ยเลย
อย่าบอกนะมึงชอบเจ้าวาดวัดนี้
เฮ้ยจะบ้าไงพระเจ้า
มึงก็เห็นตาดี อ่ะเลยมานี่แล้ว
เลยมาแล้วพี่เอามาแล้วมาแล้ว
เลยมาแล้ว กวาดไปเรื่อยๆเลย
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาเรื่อยๆเฮ้ย
เฮ้ย แลบลิ้น
ไอ้
แม่สอนเนาะ
มึงนี่เนี่ย
แลบลิ้นแผลบๆอยู่นั่น
กูยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
หิวไอศครีมเหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ลูกไปลูกเออ
ไอตัวเล็ก
ไอ้นี่มันร้ายตั้งเด็กเลยเว้ย
ครับ นะครับ
ขอบคุณครับลุง
ลุงที่ไหนลูกเขาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงลูกแต่เขาตัดผมสั้น
เขาเป็นผู้หญิงลูก
ที่หลังไว้ผมยาวนะมันเรียกลุง
ชบาอย่าบอกนะว่า
จ๋า
ชอบน้องชายพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช
แล้วชอบใค่รอ่ะ
ก็ชอบคนตุ๊บ
เฮ้ย
ตอนเนี้ย
ชบา
เฮ้ย เออทำไมอ่ะ เขาไม่เมียแล้วน่ะ
เขามีเมียแล้ว
เออเขามีเมีย
เขามีเมียแล้ว
แล้วเมียเขาเป็นใคร
เมียเขาชื่ออะไร
มีเมียแล้วเหรอ ฮะ
อ๋อเมียเขาชื่ออีกิฟ
โอ้ยถีบไปนู่น
อ้าว เมียคนไหนน่ะ
มันพูดเนี่ย
ก็มึงบอกมันน่ะ
พี่ แล้วกิฟว่าไงอ่ะ
คลิปไหนล่ะ ไม่มีไม่มี ครับ
แม่โทรมา
อะไรนะ
หลานอาเอ๋โทร
จะถีบ
โอ้
มึงถีบกูเรื่องอะไรหลานไอเอ
ไอ้นี่ดิ
ขยันพูดซะด้วย
หลานไอเอ
ชบา
เออเสร็จเลย
มันน่าเกลียดนะ
จ๋า
นี่ พี่เขาบอกตรงเลยนะ พี่รักชบาเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้คิดเป็นอื่นเลย
ทำไมอ่ะ
นะชบาอย่าคิดกับพี่แบบนี้
แต่ฉันรักพี่นะฉันรักพี่มานานแล้วอ่ะพี่จะไม่ชอบ